สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการกาเหว่า PODCAST ช่อง PODCAST ที่จะนำเรื่องราวยากๆ มาอู้คุยกันให้เป็นเรื่องง่ายๆ เน้อเจ้า อยู่กับบัวตองและอ้ายคำเขียวคนเดิมค่ะ
สวัสดีครับน้องบัวตอง และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทั้งลึกลับและมีพลังขนาดเลย นั่นก็คือไสยศาสตร์ล้านนา ที่บ่ใช่แค่เรื่องผีสางนางไม้ แต่เป็นศาสตร์และศิลป์ที่อยู่กับคนล้านนามาเมิน ทั้งยันต์คาถาและของขลังต่างๆ ครับ
แค่ฟังก็ขนลุกละเจ้า บัวตองเคยเห็นยันต์ติดไว้ต๋ามประตู๋บ้านคนเฒ่าคนแก่ เปิ้นว่าจะช่วยป้องกันสิ่งบ่ดีเข้ามาในบ้าน แล้วตี้เขาเรียกว่าไสยศาสตร์ นี่มันหมายความว่าอย่างไรอะคะอ้าย
ไสยศาสตร์ในความหมายของล้านนาเนี่ยครับ มันมาจากคำว่าไสย ที่หมายถึงการกระทำหรือว่าการปฏิบัติที่มีผลต่อชีวิตและจิตใจของมนุษย์ บ่ใช่แค่เรื่องงมงาย แต่เป็นศาสตร์ที่ผสมผสานระหว่างความเชื่อ พิธีกรรม และการปฏิบัติที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนครับ
โอ้โห แสดงว่าบ่ใจ้เรื่องตี้คิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีรากฐานมีที่มาที่ไปชัดเจน แล้วไสยศาสตร์ล้านนานี่ มันได้รับอิทธิพลมาจากตี้ใดบ้องคะอ้าย
แม่นแล้วครับ ไสยศาสตร์ล้านนาเนี่ยมันซับซ้อนนะ เพราะเฮาได้รับอิทธิพลมาจากหลายตี้ ทั้งมนต์คาถาของอินเดีย ฮวงจุ้ยของจีน หรือแม้แต่สายวิชามาจากตางพม่า เอามาปรับใจ๊จ๋นเป๋นเอกลักษณ์ของตั๋วเอง คนโบราณเขาเชื่อว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีพลังงานและจิตวิญญาณอยู่ การใจ๊ยันต์ คาถา และของขลัง ก็คือการเชื่อมต่อกับพลังนั้นเพื่อประโยชน์ของมนุษย์ครับ
โอ้โห แล้วไสยศาสตร์ล้านนานี่มันมีมาตั้งแต่เมื่อใดอะคะ เก่าแก่ขนาดไหนเจ้า
ไสยศาสตร์ล้านนาเนี่ยครับ มีมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรล้านนาโบราณเลยครับ ราวๆ พุทธศตวรรษที่ 18 ที่ 19 ในสมัยของพระเจ้าเม็งรายมหาราช และราชวงศ์มังราย แต่วิชาเหล่านี้บางส่วนก็มีรากฐานมาตั้งแต่สมัยก่อนหน้านั้นอีก เพราะคนล้านนาโบราณเขาเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณและพลังธรรมชาติมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ครับ
แล้วในสมัยโบราณ คนเขาใจ๊ไสยศาสตร์ทำอย่างไรบ้องคะ มีแค่ป้องกันภัยอย่างเดียวหรือเจ้า
บ่ใจ้ครับ คนโบราณเขาใจ๊ไสยศาสตร์ในชีวิตประจำวันแทบทุกด้านเลยครับ ตั้งแต่การรักษาโรค การทำเกษตรกรรม การค้าขาย การเดินทาง การสร้างบ้านเรือน หรือแม้แต่การปกครองบ้านเมือง อย่างในสมัยโบราณ ก่อนจะสร้างเมืองใหม่ ก็ต้องมีพิธีกรรมขออนุญาตจากผีบ้านผีเมืองก่อน หรือก่อนจะออกศึกสงคราม ก็ต้องมีพิธีกรรมเสริมกำลังใจและขอความคุ้มครองครับ
แล้วยันต์ของล้านนาเฮานี่ มีความพิเศษจาใดพ่องเจ้า เห็นมีแต่ลายเส้นหยึกยือเต็มไปหมดเลย
ฮ่าๆๆ ตี้เห็นเป๋นเส้นหยึกยืนนั่นน่ะ คืออักษรธรรม หรืออักษรฟักข่าม ซึ่งเป๋นอักขระโบราณตี้เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในตั๋วเอง แต่ละเส้น แต่ละตั๋วอักษร ล้วนมีความหมายและพลังงานซ่อนอยู่ครับ
แล้วยันต์แต่ละแบบล่ะคะ มีไว้ทำอะไรบ้างเจ้า เบอร์ตองเคยเห็นยันต์ที่ติดไว้ต๋ามประตู๋หน้าต่าง หรือแม้แต่ในรถยนต์ด้วยเจ้า
ยันต์แต่ละแบบก็มีหน้าตี้ต่างกั๋นไปครับ อย่างยันต์มหาอุด ก็ใจ๊ป้องกั๋นภัยอันตราย ยันต์เมตตามหานิยม ก็ใจ๊หื้อคนฮักใคร่ ยันต์มหาเสน่ห์ ก็ใจ๊ดึงดูดความสนใจ๋ หรือยันต์มหาเศรษฐีก็ใจ๊เรียกโชคลาภ แต่ตี้สำคัญคือ ยันต์ต้องผ่านก๋านปลุกเสกจากครูบาอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมก่อนครับ ถึงจะมีพลัง
แล้วอักษรธรรมตี้ว่านี่ มันอ่านออกได้ไหมคะ หรือเป็นแค่สัญลักษณ์ล้วนๆ
อักษรธรรมนี่ครับ มันอ่านออกได้ แต่ต้องเป๋นผู้ตี้ศึกษามาแล้ว เพราะมันเป๋นอักขระตี้พัฒนามาจากอักษรขอมโบราณ แต่ละตั๋วมีความหมายลึกซึ้ง เช่น ตั๋วโอม ตี้เป๋นเสียงแรกของจักรวาล หรือตั๋วหู ตี้หมายถึงก๋านฟังและเข้าใจ๋ ก๋านรวมตั๋วอักษรเหล่านี้เข้าด้วยกั๋นในรูปแบบยันต์ ก็จะเกิดพลังพิเศษขึ้นมาครับ
แล้วยันต์ที่เห็นติดตามบ้านเรือนล่ะคะ มีแบบไหนบ้างเจ้า
ยันต์ตี้ติดต๋ามบ้านเรือนก็มีหลายแบบครับ อย่างใจ๊ยันต์มหาอุด ตี้ติดไว้ตี้ประตู๋หน้าบ้าน เพื่อป้องกั๋นคนบ่ดีหรือสิ่งชั่วร้ายเข้ามา ยันต์มหาเสน่ห์ ตี้ติดไว้ตี้หน้าต่าง เพื่อหื้อคนตี้ผ่านไปผ่านมาฮักใคร่ ยันต์มหาเศรษฐีตี้ติดไว้ตี้ห้องเก็บของ เพื่อหื้อทรัพย์สินบ่รั่วไหล หรือยันต์มหาเมตตา ตี้ติดไว้ตี้ห้องนอน เพื่อหื้อหลับฝันดีและพักผ่อนได้อย่างสงบ
แล้วยันต์ที่ใช้ในรถยนต์ล่ะคะ เห็นคนติดกันเยอะเลยเจ้า
ยันต์ตี้ใจ๊ในรถยนต์ก็มีหลายแบบครับ อย่างใจ๊ยันต์มหาอุดตี้ติดไว้ตี้กระจกหน้ารถ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ยันต์มหาเสน่ห์ตี้ติดไว้ตี้กระจกหน้ารถ เพื่อหื้อคนตี้ขับต๋ามมาเนี่ยอยู่ห่างๆ ยันต์มหาเศรษฐีตี้ติดไว้ตี้ห้องเก็บของ เพื่อหื้อก๋านเดินทางค้าขายได้กำไร หรือยันต์มหาเมตตาตี้ติดไว้ตี้นั่ง เพื่อหื้อก๋านเดินทางราบรื่นและปลอดภัยครับ
แล้วยันต์ที่ใช้ในธุรกิจการค้าล่ะคะ มีไหมเจ้า
มีสิ ยันต์ตี้ใจ๊ในธุรกิจการค้าก็มีหลายแบบครับ อย่างใจ๊ยันต์มหาเสน่ห์ตี้ติดไว้ตี้หน้าร้าน เพื่อหื้อคนลูกค้าชอบใจ๋และซื้อของ ยันต์มหาเศรษฐีตี้ติดไว้ตี้ห้องเก็บเงิน เพื่อหื้อเงินทองไหลมา ยันต์มหาเมตตาตี้ติดไว้ตี้โต๊ะทำงาน เพื่อหื้อเจรจาธุรกิจได้ผล หรือคาถามหาอุดตี้ติดไว้ตี้ประตู๋หลัง เพื่อป้องกั๋นคนบ่ดีเข้ามาในร้านครับ
แล้วคาถาละเจ้า อย่างที่ได้ยินบ่อยๆ โอมมะมะอะอุ อะไรพวกนี้มันมีความหมายอย่างไร แล้วใช้ทำอะไรได้บ้าง
คาถาแต่ละบทก็มีความหมายและพุทธคุณต่างกันไปครับ อย่างที่น้องบัวตองว่าก็เป็นหัวใจคาถาต่างๆ หรืออย่างคาถามหาอุด แคล้วคลาดเมตตามหานิยม ก็จะใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป คนสมัยก่อนก่อนจะออกจากบ้านไปทำงาน ไปค้าขาย หรือไปรบ ก็ต้องมีคาถาประจำตัวไว้ป้องกันภัยครับ
แล้วคาถาที่ใช้รักษาโรคล่ะคะ บัวตองเคยได้ยินมาว่า มีหมอยาที่ใช้สมุนไพรควบคู่กับคาถาในการรักษาโรค
แม่นแล้วครับ เพราะคนสมัยก่อนเชื่อว่าการเจ็บป่วยบางอย่างไม่ได้มาจากโรคภัยทางกายอย่างเดียว แต่เกิดจากคุณไสยหรือการกระทำของคนอื่น เลยต้องใช้ทั้งยาเพื่อรักษาอาการ และใช้คาถาเพื่อถอนของไม่ดีออกไป หมอยาในล้านนาจะต้องรู้ทั้งสมุนไพรและคาถา เพราะเชื่อว่าการรักษาที่สมบูรณ์ต้องครอบคลุมทั้งกายและใจครับ
แล้วคาถาที่ใช้เรียกฝน หรือขอให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ล่ะคะ มีไหมเจ้า
มีสิครับ ในอดีตมีพิธีขอฝน ที่ชาวบ้านจะมารวมตัวกันทำพิธีบวงสรวงที่ริมน้ำหรือที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล คาถาที่ใช้ก็จะมักจะเป็นคาถาที่เกี่ยวข้องกับพญานาค เพราะเชื่อว่าท่านเป็นเจ้าแห่งสายน้ำและความอุดมสมบูรณ์ครับ
แล้วคาถาที่ใช้ในการเกษตรกรรมล่ะคะ มีแบบไหนบ้างเจ้า
มีสิครับ คาถาที่ใช้ในการเกษตรกรรมก็มีหลายแบบ อย่างคาถาขอฝนที่ใช้ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล คาถาขอพืชผลที่ใช้ขอให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ คาถาขอปศุสัตว์ที่ใช้ขอให้สัตว์เลี้ยงแข็งแรง หรือคาถาขอเครื่องมือ ที่ใช้ขอให้เครื่องมือการเกษตรทนทานและใช้งานได้ดี คนโบราณเขาจะท่องคาถาเหล่านี้ก่อนเริ่มงานเกษตรกรรมทุกครั้งครับ
แล้วคาถาที่ใช้ในการค้าขายล่ะคะเจ้า มีแบบไหนบ้าง
คาถาที่ใช้ในการค้าขายก็มีหลายแบบครับ อย่างคาถาขอฝนที่ใช้ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล คาถาขอพืชผลที่ใช้ขอให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ คาถาขอปศุสัตว์ที่ใช้ขอให้สัตว์เลี้ยงแข็งแรง หรือคาถาขอเครื่องมือ ที่ใช้ขอให้เครื่องมือการเกษตรทนทานและใช้งานได้ดี คนโบราณเขาก็จะท่องคาถาเหล่านี้ก่อนเริ่มงานเกษตรกรรมทุกครั้งครับ
แล้วในปัจจุบันล่ะคะ ยังใช้ไสยศาสตร์ในการค้าขายอยู่ไหมเจ้า
ในปัจจุบันการค้าขายส่วนใหญ่หันไปใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่ในบางพื้นที่ก็ยังใช้ไสยศาสตร์ควบคู่ไปด้วย โดยเฉพาะในกรณีที่ต้องการความอุดมสมบูรณ์ หรือป้องกันภัยธรรมชาติ แต่ที่สำคัญคือต้องทำด้วยความเข้าใจและไม่ละทิ้งเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ
นอกจากยันต์กับคาถาแล้ว ของขลังของล้านนาก็น่าสนใจมาบ่แพ้กันเลยนะเจ้า อย่างพระเครื่อง ตะกรุด หรือผ้ายันต์ต่างๆ
ถูกต้องครับ ของขลังแต่ละชิ้นก็ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกจากครูบาอาจารย์ผู้มีวิชาอาคม ทำให้วัตถุนั้นมีพลังพิเศษในการคุ้มครองผู้ที่พกติดตัว ของขลังที่นิยมในล้านนาก็มีหลายอย่าง เช่น ตะกรุดมหาอุดที่ใช้ป้องกันภัย ตะกรุดมหาเสน่ห์ก็ใช้ให้คนฮักไฮ ตะกรุดมหาเศรษฐีก็ใช้เรียกโชคลาภ หรือผ้ายันต์ก็มักจะห่อของมีค่า หรือนำไปประดับในบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ แต่ที่สำคัญคือต้องได้รับจากครูบาอาจารย์ที่เชื่อถือได้ และก็ต้องปฏิบัติตามข้อห้ามที่ท่านกำหนดไว้ครับ
และพระเครื่องล่ะคะ เห็นมีหลายแบบหลายราคาเลยเจ้า
พระเครื่องในล้านนานี่ครับ มีทั้งที่สร้างขึ้นในสมัยโบราณและก็ที่สร้างใหม่ แต่ที่สำคัญคือต้องผ่านพิธีกรรมปลุกเสกที่ถูกต้อง พระเครื่องที่นิยมในล้านนาก็มีหลายแบบ เช่น พระพุทธรูปปางต่างๆ ที่สร้างขึ้นตามพิธีกรรมพิเศษ หรือพระเครื่องที่สร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ เช่น พระเครื่องสำหรับนักรบ พระเครื่องสำหรับพ่อค้า หรือพระเครื่องสำหรับเกษตรกรครับ
แล้วตะกรุดล่ะคะ เห็นมีหลายแบบหลายราคาเหมือนกันเจ้า
ตะกรุดในล้านนานี่ครับ มีหลายแบบหลายราคา อย่างตะกรุดที่ทำจากโลหะศักดิ์สิทธิ์ เช่นเงิน ทอง นาค หรือตะกรุดที่ทำจากหินศักดิ์สิทธิ์ เช่นหินเขี้ยวแก้ว หินเขี้ยวจ๊าง หรือตะกรุดที่ทำจากไม้ศักดิ์สิทธิ์ เช่น ไม้สัก ไม้มะขาม หรือไม้ไผ่ก็เป็นต้นครับ แต่ที่สำคัญคือต้องผ่านพิธีกรรมปลุกเสกที่ถูกต้อง และก็ต้องได้รับจากครูบาอาจารย์ที่เชื่อถือได้ครับ
แล้วผ้ายันต์ล่ะคะ เห็นมีหลายแบบหลายสีเลยเจ้า
ผ้ายันต์ในล้านนานี่ครับ มีหลายแบบหลายสี อย่างผ้ายันต์ที่เขียนด้วยหมึกดำ ผ้ายันต์ที่เขียนด้วยหมึกแดง ผ้ายันต์ที่เขียนด้วยหมึกทอง หรือผ้ายันต์ที่เขียนด้วยหมึกเงิน แต่ละสีก็มีความหมายและก็พลังต่างกันไปครับ อย่างสีดำก็ใช้ป้องกันภัย สีแดงก็ใช้ให้คนฮักไฮ สีทองก็ใช้เรียกโชคลาภ หรือสีเงินก็ใช้ให้มีเสน่ห์ครับ
แล้วของขลังที่ใจ๊ในพิธีกรรมล่ะคะ มีไหมเจ้า
มีสิครับ ของขลังที่ใช้ในพิธีกรรมก็มีหลายแบบ เช่น ธูปเทียนที่ใช้ในการสักการะ น้ำมนต์ที่ใช้ในการชำระล้าง ผ้าขาวที่ใช้ในการห่อของขลัง หรือดอกไม้ที่ใช้ในการบูชา แต่ละอย่างก็มีความหมายและพลังต่างกันไป และต้องใช้ในพิธีกรรมที่ถูกต้องครับ
แล้วเรื่องการติดต่อกับวิญญาณหรือลัทธิผีแม่นเจ้า ที่มีหมอผีเป็นคนกลางเนี่ย น่ากลัวไหมคะนั่น
สำหรับคนที่บ่คุ้นเคยก็อาจจะดูน่ากลัวนะครับ แต่จริงๆ แล้วหมอผีหรือว่าม้าขี่ ในความเชื่อของล้านนาเนี่ย คือคนที่ทำหน้าที่สื่อสารกับดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ หรือผีบ้านผีเมือง เพื่อขอคำแนะนำหรือว่าไถ่ถามเรื่องราวต่างๆ ไม่ใช่การเรียกผีร้ายมาทำร้ายคนครับ
แล้วพิธีกรรมที่หมอผีทำล่ะคะ เป็นยังไงบ้างเจ้า
พิธีกรรมของหมอผีก็มีหลายแบบครับ อย่างพิธีเข้าทรง ที่หมอผีจะทำตัวเป็นสื่อกลาง ให้วิญญาณมาสื่อสารกับคนเป็น หรือพิธีเลี้ยงผี ที่ทำเพื่อขอขมาและขอความช่วยเหลือจากวิญญาณบรรพบุรุษ แต่ที่สำคัญคือพิธีกรรมเหล่านี้ต้องทำด้วยความเคารพและความศรัทธา ไม่ใช่เพื่อความสนุกสนานครับ
แสดงว่าทั้งหมอผี หมอยา หรือว่าอาจารย์ยันต์ต่างก็มีความสำคัญกับวิถีชีวิตของคนล้านนาในสมัยก่อนมากๆเลยนะเจ้า
สำคัญขนาดเลยครับ เพราะว่าเปิ้นคือที่พึ่งทางใจและทางกายของชาวบ้าน ในยามที่วิทยาศาสตร์ยังเข้าไปไม่ถึง ท่านเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นทั้งหมอรักษาโรค ที่ปรึกษาและผู้พิทักษ์รักษาวัฒนธรรมของชุมชนครับ
แล้วหมอผีในปัจจุบันล่ะคะ ยังมีอยู่ไหมเจ้า
ยังมีอยู่ครับ แต่จำนวนน้อยลงมาก เพราะว่าคนรุ่นใหม่หันไปพึ่งพาวิทยาศาสตร์และแพทย์แผนปัจจุบันมากขึ้น แต่หมอผีที่ยังคงอยู่ก็มักจะเป็นผู้ที่สืบทอดวิชามาจากบรรพบุรุษ และยังคงทำหน้าที่เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านในบางพื้นที่ครับ
แล้วพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณอื่นๆล่ะคะ มีไหมเจ้า
มีสิครับ พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณก็มีหลายแบบอย่างพิธีเลี้ยงผีบ้านผีเมืองที่ทำเพื่อขอขมาและขอความช่วยเหลือจากวิญญาณที่ปกป้องบ้านเมือง พิธีเลี้ยงผีบรรพบุรุษที่ทำเพื่อแสดงความเคารพและขอความช่วยเหลือจากวิญญาณบรรพบุรุษ หรือพิธีเลี้ยงผีป่า ที่ทำเพื่อขอขมาและขอความช่วยเหลือจากวิญญาณที่ปกป้องป่าไม้ครับ
แล้วเรื่องการรักษาด้วยไสยศาสตร์ละเจ้า คนโบราณเขาใช้ไสยศาสตร์ช่วยยังไงเจ้า
คนโบราณเขาใช้ไสยศาสตร์ในการรักษาโรคหลายด้านครับ ตั้งแต่การรักษาโรคผีเข้า การรักษาโรคของ การรักษาโรคตบ การรักษาโรคสะกด และการรักษาโรคตาย หรือการรักษาโรคที่หลายคนเจ็บป่วยบางอย่าง ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ก็มีคาถาที่ใช้ถอนของครับ
แล้วโรคที่เกิดจากคุณไสยล่ะคะ มีแบบไหนบ้างเจ้า
โรคที่เกิดจากคุณไสยก็มีหลายแบบครับ อย่างโรคผีเข้าที่เกิดจากวิญญาณร้ายเข้าสิง โรคของที่เกิดจากคนอื่นทำของไม่ดีใส่ โรคตบที่เกิดจากคนอื่นตบใส่ด้วยมนต์ดำ หรือโรคสะกดที่เกิดจากคนอื่นสะกดด้วยมนต์ดำ แต่ละโรคก็มีวิธีรักษาที่แตกต่างกันไปครับ
แล้วหมอยาในล้านนาล่ะคะ เขารักษากันยังไงเจ้า
หมอยาในล้านนาเนี่ยครับเขาจะใช้ทั้งสมุนไพรและคาถาในการรักษา อย่างการรักษาโรคผีเข้าก็จะใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ขับผี เช่น ใบมะกรูด ใบมะนาว หรือใบตะไคร้ พร้อมกับคาถาขับผี การรักษาโรคของก็จะใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ถอนของ เช่นใบมะขาม ใบมะยม หรือใบมะละกอ พร้อมกับคาถาถอนของครับ
แล้วการรักษาโรคในปัจจุบันล่ะคะยังใช้ไสยศาสตร์อยู่ไหมเจ้า
ในปัจจุบันการรักษาโรคส่วนใหญ่หันไปใช้แพทย์แผนปัจจุบัน แต่ในบางพื้นที่ก็ยังคงใช้ไสยศาสตร์ควบคู่กันไปด้วย โดยเฉพาะในกรณีที่แพทย์แผนปัจจุบันรักษาไม่หาย หรือในกรณีที่เชื่อว่าเกิดจากคุณไสย แต่ที่สำคัญคือต้องทำด้วยความเข้าใจและไม่ละทิ้งการรักษาทางการแพทย์ครับ
แล้วเรื่องการเกษตรกรรมล่ะคะ คนโบราณเขาใช้ไสยศาสตร์ช่วยยังไงเจ้า
คนโบราณเขาใช้ไสยศาสตร์ในการเกษตรกรรมหลายด้านครับ ตั้งแต่การเลือกที่ดิน การเตรียมดิน การปลูกพืช การดูแลพืชผล การเก็บเกี่ยว หรือแม้แต่การขายผลผลิต แต่ละขั้นตอนก็มีพิธีกรรมและคาถาที่เฉพาะที่ใช้อะครับ
แล้วพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรกรรมล่ะคะ มีแบบไหนบ้างเจ้า
พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรกรรมก็มีหลายแบบครับ อย่างพิธีขอฝน ที่ทำเพื่อขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล พิธีขอพืชผล ที่ทำเพื่อให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ พิธีขอปศุสัตว์ ที่ทำเพื่อให้สัตว์เลี้ยงแข็งแรง หรือพิธีขอเครื่องมือ ที่ทำเพื่อให้เครื่องมือการเกษตรทนทาน และใช้งานได้ดีครับ
แล้วคาถาที่ใช้ในการเกษตรกรรมล่ะคะ มีแบบไหนบ้างเจ้า
คาถาที่ใช้ในการเกษตรกรรมก็มีหลายแบบครับ อย่างคาถาขอฝน ที่ใช้ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล คาถาขอพืชผล ที่ใช้ให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ คาถาขอปศุสัตว์ ที่ใช้ให้สัตว์เลี้ยงแข็งแรง หรือคาถาขอเครื่องมือ ที่ใช้ให้เครื่องมือการเกษตรทนทานและใช้งานได้ดี คนโบราณเขาจะท่องคาถาเหล่านี้ก่อนเริ่มงานเกษตรกรรมทุกครั้งครับ
แล้วในปัจจุบันล่ะคะ ยังใช้ไสยศาสตร์ในการเกษตรกรรมอยู่ไหมเจ้า
ในปัจจุบันการเกษตรกรรมส่วนใหญ่หันไปใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่ในบางพื้นที่ก็ยังคงใช้ไสยศาสตร์ควบคู่ไปด้วย โดยเฉพาะในกรณีที่ต้องการความอุดมสมบูรณ์หรือป้องกันภัยธรรมชาติ แต่ที่สำคัญคือต้องทำด้วยความเข้าใจ และไม่ละทิ้งเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ
แล้วในยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างทันสมัยไปหมดแล้ว ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์พวกนี้ยังคงมีอยู่ไหมเจ้า
ยังคงมีอยู่และแข็งแกร่งด้วยครับ เพียงแต่อาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบไปบ้าง คนยังคงแสวงหาของขลังไว้คุ้มตัว ไปหาครูบาอาจารย์เพื่อทำพิธีเสริมดวง มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่แยกไม่ออกไปแล้ว แต่ที่สำคัญคือต้องทำด้วยความเข้าใจและเคารพ ไม่ใช่การทำตามแฟชั่น หรือมุ่งหวังแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวครับ
เห็นว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะเจ้า ที่ความเชื่อโบราณยังคงอยู่ร่วมกับโลกใหม่สมัยได้ แล้วเราจะทำอย่างไรให้ความรู้เหล่านี้ไม่สูญหายไป
ก็ต้องมีการศึกษา บันทึก และถ่ายทอดอย่างถูกวิธีครับทำให้คนรุ่นใหม่เข้าใจถึงแก่นแท้ว่านี่คือภูมิปัญญา ไม่ใช่แค่เรื่องงมงายอย่างเดียว และที่สำคัญคือต้องนำเสนอด้วยความเคารพ ไม่ใช่เพื่อความบันเทิงสนุกสนานอย่างเดียว
การสืบทอดที่ดีที่สุดคือการเข้าใจและเคารพครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยเจ้า ก่อนจะจบกันวันนี้อยากถามผู้ฟังว่า มีใครเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับยันต์คาถา หรือของขลังล้านนาพ่องไหมคะ มาแชร์กันได้นะคะ
ใช่เลยครับ เรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงของแต่ละท่านมีคุณค่ามาก หรือใครมีคำถามเกี่ยวกับไสยศาสตร์ล้านนาในแง่มุมอื่นๆ ก็ส่งกันเข้ามาได้ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังเจ้า ตอนหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องวัดร้างลึกลับ ที่รับรองว่าน่าขนลุกไม่แพ้กันเลย แล้วปะกันใหม่เนอะเจ้า สาธุ
สาธุครับ ขอให้พระคุณพระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสายวิชาล้านนาคุ้มครองทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ครับ